นี่ทีมงานเขียนมานะผมก็ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอก ฟรังโสดไหมตอนนี้
โสด
ฮะ
มันโสด
จริงเหรอ
ใช่
นานยังน้องพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
อร่อย ไม่จริงก็โสดนานแล้ว
ไม่รู้เลย
สี่ปีไงก็ตั้งแต่ล่าสุดนานแล้วอะตั้งแต่เจอพี่นิกกี้สมัยนู้นอะอันนี้
อ๋อเพราะเราถ่ายรายการด้วยกันนานแล้วเนาะ
ใช่เราเคยถ่ายด้วยกันหลายรอบนะ
ชื่นใจมากอยากให้ไอ้นี่เป็นเบรกหนึ่งเริ่มใหม่ เดี๋ยวกลับไปที่พิพิธภัณฑ์เอราวัณใหม่เลย
โอ้โห
เพราะว่า feeling กูเปลี่ยนละ
<laughs>
<laughs> หนูแล้วไม่แล้วแล้วผู้หญิงที่ครบเครื่องแบบหนูเนี่ยชอบผู้ชาย แบบไหน
ฟังว่าฟังชอบคนเนี่ยแหละคนคนที่แบบเก่ง แต่ถ่อมตัวแล้วชอบคนที่แบบมี passion มีเป้าหมายชีวิตอะไรเงี้ย
อ่าแล้วมันจำเป็นต้องเป็นนักธุรกิจไหมหรือว่าจำเป็นต้องแบบอะไรสักอย่างไหมหรือไม่ต้อง
อืม ก็ไม่ได้จำเป็นนะแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าตอนนี้ที่ตัวเองแบบเป็นสิ่งที่กำลังศึกษาอยู่ก็จะเป็น part ธุรกิจเนี่ยแหละที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าสมมติว่ามีคนที่แบบไกด์เราได้
อ่า อืม
แบบเก่งกว่าเราอ่ะก็จะแบบอาจจะแบบบวกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอยากจะรู้จักฟรังเนี่ยมันต้องเข้าทางไหน
นี่คือรายการอะไรนะคะจีบหนูหน่อย
ซุปตาพาตะลุยเวอร์ชั่นพิเศษเพราะเพิ่งรู้ว่าหนูโสดเพราะเพิ่งรู้ว่าหนูโสด
อ่าซุปตาพาตะลุย
<laughs> แล้วหนูแบบต้องรุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องหรือไงอายุสมมติอยากฟัง
รุ่นพี่รุ่นพี่
กี่ปีหนูเท่าไหร่แล้วตอนนี้ฟังอายุเท่าไหร่หนู
ยี่สิบแปด
ยี่แปด
จริงๆฟังมีแบบว่ามีปีที่ชอบเป็นพิเศษ
ปีไหนบอกปีโป้ไม่ได้นะ
ปีชวด
ปีไหน
ปีมะเสงปีละกา
อ่า อ่ามาอะไรอีกมาอะไรอีก
หมดแล้วสามปีนี้แหละ
ทำไมถึงต้องเป็นปีสามปีนี้มะเสงชวดละกา
เพราะมันปีเป็นปีที่แบบว่าสมพงษ์ตามหลักตามหลักมันเป็นตามนักสัตว์จีนแต่หมายถึงว่าฟังอ่ะรู้สึกว่าประสบการณ์ส่วนตัวเวลาคนที่ทำงานด้วยกันใช่ป่ะถ้าใครเกิดสามปีนี้ก็จะรู้สึกว่าเออเป็นปีที่ทำงานด้วยกันได้จริงๆอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าเออถ้ามากันแล้วแบบเป็นสามปีนี้ก็อาจจะแบบว่าบวกหนึ่ง
เชื่อดวงเหรอ พริกกับหมู อ่า ครับ อืม มาเมียผิดอะไร ไม่แล้วกี้สมมติหนูแบบสมมติเจอใครเนี่ยหนูไปดูดวงไหม
แต่ฟังไม่อ่ะหมายถึงว่ารู้สึกว่าถ้ามันดีอยู่แล้วจะไม่ดูเพราะว่ากลัวไม่ดีไง
เช็คดวงคนมาจีบไหม
ก็ไม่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 
ถามอะไรไหมเธอเกิดมาเสงป่ะ
ก็ไม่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 เราสืบเองได้พวกนั้นอะ
อ๋อสืบ ผู้หญิงสืบหมดไหมสืบหมดอยู่แล้วเนาะ
นิดนึงนิดนึงหมายถึงว่าถ้ามี mutual friend
แล้วสมมุติถ้าเกิดคุณชอบแต่เพื่อนเตือนว่าไอ้นี่ยา ฟังยา
ก็ก็ไม่ไม่เชื่อ
เชื่อเพื่อนไหม เชื่อเพื่อนไหมไม่เชื่ออ่าลองดูเองก่อน
เพราะเรารู้สึกว่าคนเรามันก็ดีขึ้นได้ทุกวัน